พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามีการเข้าร่วมในพิธีวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดขึ้นเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะนำโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยกับพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครบรอบปีที่ ยี่สิบสี่ ค่ะพร้อมทั้งมีการชมการสาธิตการปฏิบัติการเข้าจับกุมคนร้ายของชุดปฏิบัติการสยบภัยรีและมีการมอบเครื่องหมายสยบภัยรีกิติมศักดิ์ให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมสยบภัยรีกิติมศักดิ์ โดยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ผ่านมานั้นก็มีผลงานในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังทางด้านของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้กันค่ะ
คล้ายวันสถาปนาของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่จะครบรอบ วันที่ สิบสี่ กุมภาของทุกปีนะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ก่อตั้งมาแล้วปีนี้ครบปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับเมื่อเช้าเนี้ย เราได้รับเกียรติจาก ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนะครับท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตร ท่านพลเอกเฉลิมเกียรติ พลเอกวินัยทองสองรองผบตรนะครับได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและมีสถานทูต สามสิบเจ็ด ประเทศกับตัวแทนของ หน่วยปราบยาเสพติด ประเทศต่างๆเข้าร่วมงานด้วยมีการสาธิตการปฏิบัติงานอย่างฉับไวของหน่วยสยบไพรีนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยจะใช้สำหรับในการ ประจันหน้ากับคนร้ายที่ทำการต่อสู้มีอาวุธร้ายแรงหรือจับตัวประกัน ซึ่งประเมินสถานการณ์แล้วว่าจะต้องมีการปะทะกันนะครับซึ่งทางสื่อมวลชนก็เห็นแล้วนะครับว่า มันเป็นการสาธิตที่มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ฉับไวเฉียบขาดรวดเร็วนะครับ